เรียนติว TOPIK ระดับต้นกับครูเท่จะได้ความลับเจ๋งๆอะไรบ้างที่หาจากที่อื่นไม่ได้ สิ่งแรกที่ครูเท่ให้คุณเลยคือครูเท่สอนให้คุณสอบผ่าน ไม่ได้สอนให้คุณเก่ง ไม่ได้สอนให้คุณแปลได้ทุกคำ ไม่ได้สอนไวยากรณ์ให้คุณเยอะๆ ไม่ได้บอกให้คุณไปท่องคำศัพท์เยอะๆ ไม่ใช่แบบนั้น สิ่งสำคัญอันดับหนึ่งสำคัญสูงสุดที่ครูเท่เน้นให้กับพวกเราคือ เน้นให้คุณสอบผ่านอย่างน้อยระดับหนึ่งโอเคไหม และการที่จะสอบผ่านได้ไวๆ โดยที่ไม่ต้องเครียดเรียนไวยากรณ์หรือท่องคำศัพท์เยอะ ครูเท่จะเน้นสอนเทคนิคให้คุณ เทคนิคอันแรกที่ครูให้ฟรีเลยนะ ในวันนี้ที่คุณหาจากที่อื่นแทบไม่ได้เลยคือ มองปุ๊บ ตอบได้ปั๊บ โดยที่ไม่ต้องแปลทุกตัวที่เหลือทั้งหมด อย่างเช่นข้อ 43 เนี่ยตอบได้เลย choice ที่ 1ครูเท่มองปุ๊บตอบได้เลย ไม่ใช่เพราะครูเก่ง ครูแค่รู้เทคนิค เทคนิคนี้ก็คือรู้แล้วเหยียบไว้ <laughs> เทคนิคนี้ก็คือให้เราอ่าน choice ก่อน แล้วค่อยกลับขึ้นมาอ่านบทความ นี่คือเทคนิคนะ นี่คือความลับนะ รู้แล้วไม่ต้องบอกใคร <laughs> นี่ choice ที่ 1 친구는 저와 같이 삽니다 เพื่อนอาศัยอยู่กับฉัน อ่านเสร็จปุ๊บ เราค่อยกลับขึ้นมาอ่านบทความ เห็นไหมอ่านบทความแค่ประโยคแรกก็ได้คำตอบละ 저는 친구와 함께 삽니다 ฉันอาศัยอยู่กับเพื่อน choice บอกว่าเพื่อนอาศัยอยู่กับฉัน แล้วก็ในบทความบอกว่าฉันอาศัยอยู่กับเพื่อน มันก็คือความหมายอันเดียวกัน ซึ่งก็คือสองคนนี้อาศัยอยู่ด้วยกัน เห็นปะแค่นี้ และที่เหลือทั้งหมดอีกข้างหลังเนี่ย เราไม่ต้องเสียเวลาอ่าน ไม่ต้องแปล ไม่ต้องปวดหัว ประหยัดเวลาทำทันเวลา หาคำตอบที่ถูกต้องเจอไว นี่แหละ นี่คือสิ่งที่ครูสอนคุณในคอร์ส 17 เทคนิคสอบ TOPIK ระดับต้น ผ่านไวง่ายๆ โดยไม่ต้องเหนื่อยเครียดท่องจำและเรียนไวยากรณ์เยอะ ใครสนใจแคปหน้าจอคลิปนี้ ส่งไปในแชทได้เลยนะ ได้ราคาพิเศษตามที่ขึ้นหน้าจอนี้เลย ให้เฉพาะ 3 คนแรกเท่านั้น เจอกันในคอร์สนะครับครูเท่ยังมีสอนสดอยู่ ยังเรียนสดเจอกันผ่านไลฟ์สดอยู่ แล้วก็เรียนทบทวนได้ไม่จำกัด เจอกันครับ